ถ้าเราอยากเห็นแมนยู ที่เป็นแมนยูเอาง่ายๆต้องคิดเยอะฟานิสเตอรอย ไม่ต้องเอาอะไรมาเลย เอาแค่ภาพที่คุณเคยเล่นสมัยที่คุณอยู่กับแมนยู
ครับ
แล้วมันเป็นแมนยูที่ยิ่งใหญ่ คุณอาจจะแค่พูดอะไรบางอย่างผมว่าวันนี้อาจจะได้เห็นแมนยู ใหม่ๆ เอออาจจะที่มันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้
อืม
ตอนนี้กำลังใจสำคัญมากกว่าแท็กติกวิธีการเพราะว่ามันเห็นชัดอยู่แล้วว่าฟุตบอลมันจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้วะ
ครับ
มันก็มีเรื่องเดียวคือจิตวิทยา
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆครับเป็นเรื่องหลักด้วย
อันนี้ หมายถึงระยะเวลาอันสั้นกรอบแค่นี้นะครับ
ใช่มันต้องมันต้องเป็นคำพูดอย่างเดียวที่ปลุกระดมแล้ว คุณก็มี ดี เอ็น เอ ของปีศาจแดงอย่างเต็มเปี่ยมอยู่ช่วงหนึ่งอยู่แล้วและเป็นช่วงที่คุณทำแล้วมันสำเร็จด้วย
อืม ครับ อืม
แล้วที่สำคัญระบบตอนนี้ของแมนยูมันไม่ใช่หน้าคู่ด้วย มันเป็นหน้าเดี่ยวแล้วคุณเคยเล่นในระบบนั้นอยู่แล้ว
ครับ
เออแล้วคุณก็ทำประตูได้เยอะด้วยตอนนี้คุณเป็นกองหน้าตัวเดียว
อืม
ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ย เผลอๆไม่ต้องคุยครบสิบเอ็ดคนหรอกคุยกับแค่บางคนบางตำแหน่งอ่ะมันอาจจะเปลี่ยนบางอย่างของแมนยูก็ได้เพราะตอนนี้ปัญหาของแมนยูมันคือ การทำประตูที่โอกาสมีนะแต่มันทำไม่ได้ส่วนเกมรับเนี่ย
ครับ
คือมันก็อีลุยฉุยแฉกไปตามสภาพนักเตะถูกป่ะเออมันก็ปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณยิงได้
อืม ครับ
คุณเสียเยอะแต่คุณยิงได้คืนมันก็มีโอกาสที่จะชนะกันเสมอ
ครับ
อ่านั่นนั่นคือสิ่งที่ตอนนี้ผมว่าฟานิสเตลรอย ต้องแสดงให้เห็นในวันนี้ถ้าเขาคิดว่าเขาจะมาแรงแซงทางโค้งถึงขนาดที่ทำให้บอร์ดเปลี่ยนใจนะ
ครับ
เปลี่ยนใจที่เซียนบอกว่าเขาจะคุยกับรูเบนอโมริมอีกทีหนึ่งมันก็ไม่ได้เสียหายนี่หว่า
ครับ
เพราะกระแสทีมอื่นมันก็ไม่ได้มีใครอยากได้ตอนนี้อย่างลิเวอร์พูลก็จบไปแล้วก็เป็นอาร์เนอร์ชล็อตถูกไหมอ่าแล้วตอนเนี้ย
อืม
ฟานิสเตลรอยก็ ก็อยู่อยู่แล้วอ่ะ
ครับ
ก็พร้อมทำงานฉะนั้นรูเบนอโมริมจะมาตลาดรอบหน้าผมว่าค่าฉีกสัญญามันก็คงไม่ได้มีอะไรที่มัน
ครับเท่าเดิมอยู่แล้วสัญญามันเหมือนเดิม
เออมันไม่ได้มีอะไรที่จะแพงหรือถูกมากกว่านี้
คือลองก่อนก็ได้อะความจริงมีมีของอยู่ในมืออยู่แล้ว
อืม
แล้วถ้าไม่
ใช่
work คือคุณจะปลดฟานนิสเตลรอยอะไรพวกนี้มันเงินมันเล็กๆน้อยๆครับพวกผู้ช่วยโค้ชนะ
อ่า หรือจริงๆเขาก็พร้อมจะอยู่กับทีมด้วยซ้ำไป
ครับถ้าสมมุติว่ามีหน้าที่อะไรคือตรงนี้มันมันคุยกันได้แหละในที่สุด
ถูกไหม อืมนะ
แต่ว่า ก็น่าสนใจแหละว่าในแมตช์คืนนี้คือผมคิดว่าอย่างน้อยคือขอให้พาทีมชนะไปก่อนแล้วกัน
อ่า
อ่าเพื่อให้บรรยากาศมันดียังมีฟุตบอลคาราบาวให้ลุ้น นะ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ